ขอให้ทุกท่านเป็นดวงดาวแห่งความสุขกันทุกคนเลยนะคะ และอย่าลืมตื่นเช้าด้วยความสงบค่ะ พบกัน 8:45 นะคะดวงดาวที่แสนจะน่ารักทุกดวงค่ะ อ้าว รูปสุดท้าย1 2 3ใช่ไหม เฮ้ แล้วอย่าชกเพื่อนหลุดลงไปข้างล่างนะคะมีใครมีตากล้องไหมคะจะเป็นภาพสุดท้ายแล้วสำหรับภาพประวัติศาสตร์ของดวงดาวดาวดวงน้อยของพ่อนะคะ1 2 3ได้
กล้องเลย
ลงกลับไปนอนในอ้อมอกพ่อนะคะ
เขาทำแล้วเหลือแต่เราอ่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอได้รับความขอบคุณจากพี่ๆน้องๆครอบครัวทันจิตมหาวิทยาลัย ทันจิตของโลกค่ะรามากุมารีราชาโยภา
ก็จะพาเลย โอ้ได้หลายอย่างนะคะ เห็นมากโอ้นี่เป็นวิดีโอนี่จะสุดยอดเลย
เรายังไม่มี
รักนะจุ๊บ
จำได้จำได้เยี่ยมมาก ผู้ตาย
หมดกล้องแล้วใช่ไหม
ถ่าย แล้วไม่อยากจะถ่ายเลย
ครบทุกช่องแล้ว โอ้โหนี่เขา
มากเลยนะ
แบบว่านั่งถ่ายเลยนะนี่เขาจะถ่ายกับใครนะ
ให้น้องถ่ายไปใช่ไหม
อ๋อ อยากถ่ายจังเลยนะคะ รักนะจู้นะคะ
ทำอะไรนะทำอะไรนะ
พี่ประธาน
ทำอะไรนะทำอะไรนะ
อันนี้วิดีโอหรือว่าภาพ
ขอเชิญนางแบบถ่ายภาพหมู่บนเวทีค่ะ
หมาผ่าน
ต้องเอาดอกไม้ให้ถือด้วย ขอถ่ายภาพที่ระลึกของนางแบบหน่อยนะคะบนเวทีหน้าป้ายค่ะ ใช่ไหมคะลูกศิษย์นะคะ
เอากับอันนี้เหรอคะแต่มันจะไม่เห็นนะคะเพราะว่าจะยืนบัง